คนนี้ไม่ชิมเพราะว่ามันเผ็ด คนนี้ไม่ชิม
ไม่ชิม ทำไมถึงไม่ชิม ไม่ชิม
ไม่ชิม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเผ็ดเกิน หนูใส่น้ำปลาไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำเกลือ
ใส่ปลาร้ายังคะ
น้ำปลา ใส่ปลาร้าแล้วค่ะ อันนี้ปลาร้า อันนี้น้ำเกลือ สองช้อนก็พอ
ดาวเหนือทำอะไรคะ
ทำส้มตำค่ะ
ตำส้มตำ นี่ตำถั่วเหรอคะเนี่ย
อันนี้ตำถั่วสองอันเลยค่ะ เพราะว่ามีสองคนค่ะ
อ๋อ
คนนี้เป็นเพื่อนกัน คนนี้ครูป้าบอกว่า คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อตุนตินค่ะ
ตุนติน แล้วคนนี้ล่ะคะ
ชื่อปันปาน
ปานปาน โอเค ตำส้มตำต่อเลยค่ะ
เป็นเพื่อนกันคนนี้ คนนี้ออกมาจากโรงเรียน คนนี้ก็ออกมาจากโรงเรียน ที่แม่ ที่พี่สาวมารับ
โอเค ตำต่อเลยค่ะ
ก็เลยมาบ้านคนนี้
เสร็จแล้วเหรอคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ มาให้พี่เจ้าหญิง มาให้เพื่อนๆ ชิมสิ เป็นยังไงรสชาติ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอ พี่เขาว่าไงบ้าง
อร่อยมาก ไม่เผ็ด อร่อยมาก ไม่เผ็ด
ส้มตำฝีมือน้องดาวเหนือ
อร่อย ไม่เผ็ด
อ่ะ แล้วอีกคนนึงอะครับ อีกคนนึงอะ คนเนี้ย
อร่อย คนนี้ไม่ชิมเพราะว่ามันเผ็ด คนนี้ไม่ชิม
ไม่ชิม ทำไมถึงไม่ชิม ไม่ชิม
ไม่ชิม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเผ็ดเกิน
อ๋อ พี่เขายังเล็กอยู่เหรอ
คนนี้เล็กอยู่ คนนี้ต้องเลียคนนี้
อ๋อ คนไหนเป็นพี่
คนนี้เป็นพี่
อ๋อ โอเค
คนนี้เป็นน้อง
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ต้องชิม เพราะว่ามันเผ็ดใช่ไหม โอเค โอเค โอ้ หน้าตาน่ากินนะเนี่ย แล้วดาวเหนือลองชิมดูยัง อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไหนลองชิมดูสิดาวเหนือ
อร่อยไม่เผ็ด
โอเค โอเค บ๊ายบาย วันนี้เชฟดาวเหนือทำส้มตำให้ดูแล้ว วันหลังจะทำอะไรต่อไปคะ
ตำหอยค่ะ ใส่ปูไทยค่ะ
อ๋อ ตำไทยใส่ปูไทย ตำไทยใส่ปู
ตำไทยใส่ปูสัวค่ะ
อ๋อ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.